เปิดใช้สะพานข้ามถนนเพชรเกษมหลังร้องเรียนกว่า 10 ปีค่ะ วันที่ 24 มกราคม 2566 ที่ผ่านมา นายกองโทสมศักดิ์ แย้มพันนุ้ย นายอำเภอชะอำ นายภัคพัฒน์ ส่งวัฒนายุทธ ปลัดจังหวัดเพชรบุรี นายพอพล อุทัยศรี รองผู้อำนวยการแขวงทางหลวงเพชรบุรี หมวดทางหลวงชะอำ ปลัดอาวุโสอำเภอชะอำ ตำรวจทางหลวง ผู้ใหญ่บ้าน แพทย์ประจำตำบลเขาใหญ่ และผู้ประกอบการร้านวัสดุก่อสร้าง ร่วมตรวจความพร้อมสะพานลอยข้ามถนนเพชรเกษมบริเวณแยกทางเข้าหุบกระพง อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี ซึ่งก่อสร้างแล้วเสร็จเป็นที่เรียบร้อย หลังใช้เวลากว่า 10 ปีใช้งบประมาณกว่า 9 ล้านบาทในการดำเนินโครงการจนแล้วเสร็จ หลังก่อนหน้านี้มีผู้ร้องเรียนจนทำให้โครงการถูกยกเลิกไป ทำให้ปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนในพื้นที่รวม 4 หมู่บ้านไม่ได้รับการแก้ไข เพื่อป้องกันอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นจากการเดินข้ามถนนของประชาชน ตลอดจนมีส่วนในการช่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน ในการดำเนินการตามโครงการอำเภอชะอำปลอดภัย รวมทั้งสร้างความพอใจให้กับประชาชนในพื้นที่เป็นอย่างมาก นอกจากนั้นได้มีการประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนใช้ประโยชน์จากสะพานลอย เพื่อป้องกันอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นแล้ว นายกองโทสมศักดิ์ แย้มพันนุ้ย นายอำเภอชะอำ สะพานลอยนี้เปิดใช้งานได้แล้ว หลายหน่วยงานและประชาชนในพื้นที่ให้ความอนุเคราะห์ร่วมแรงร่วมใจกัน จนสามารถสร้างสะพานจนสำเร็จ และจะมีประโยชน์มากกับพี่น้องประชาชนและนักท่องเที่ยว เพื่อลดอุบัติเหตุบนท้องถนนและสร้างความปลอดภัยในพื้นที่ให้มากขึ้น
ครับก็สะพานลอยเส้นนี้ก็ตอนนี้ก็สามารถเปิดใช้งานได้พร้อม 100% นะครับทั้งนี้เราต้องขอบคุณนะครับทีมงานที่ได้ร่วมด้วยช่วยกันก็ประกอบด้วยท่านประจำจังหวัดท่านปัจจุบันนะครับเมื่อครั้งท่านดำรงตำแหน่งนายอำเภอชะอำ ท่านประกพัฒน์พร้อมทั้งแขวงทางหลวงชนบทนะครับตลอดจนพี่น้องประชาชน ท้องที่และท้องถิ่นที่อยู่บริเวณนี้นะครับได้ ให้ความอนุเคราะห์พื้นที่ที่เกี่ยวข้องต่างๆให้ความร่วมแรงร่วมใจกันจนสามารถทำให้สะพานลอยเส้นนี้สามารถใช้งานได้นะครับแล้วเราก็เชื่อว่าจะมีประโยชน์มากสำหรับประชาชนทั้งต่างจังหวัดและในท้องถิ่นที่สามารถใช้สัญจรไปมาเป็นการ สร้างความปลอดภัยในพื้นที่ให้มากขึ้นนะครับ ก็ต้องขอบคุณทุกฝ่ายที่ร่วมแรงร่วมใจกันอีกครั้งหนึ่งครับ
ด้านนายวิทยาพรหมรักษาผู้ใหญ่บ้านหุบกระพงตัวแทนชาวบ้านกล่าวว่า ต้องขอขอบคุณทุกหน่วยงานที่ร่วมสร้างสะพานให้แล้วเสร็จ เส้นทางนี้ยาวประมาณ 100 เมตร ชาวบ้านนักเรียนเดินข้ามถนนแต่ละครั้งเสี่ยงเกิดอันตราย หลังจากสะพานแล้วเสร็จชาวบ้านนักเรียนก็ได้รับความสะดวกสบาย ข้ามถนนได้สะดวก ซึ่งมีชาวบ้านรวม 4 หมู่บ้านกว่า 3,000 ครัวเรือนที่ได้รับประโยชน์แก่สะพานนี้
ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ อันดับแรกก็คือของกรมทางหลวงนะครับ ผมที่ ได้จัดสรรงบประมาณมานะครับ เกี่ยวกับการก่อสร้างสะพานลอยนี้ซึ่ง ก็ เรียกว่า เรารอคอยกันมานานนะครับไม่ต่ำกว่า 20 ปีนะครับผมแล้วก็ 10 กว่าปีที่ทางกรมทางหลวงก็กว่าจะได้สำเร็จนะครับผม ซึ่ง ก็ขอขอบคุณนะครับท่านปัจจุบันนะครับท่านปลัดนะครับ จังหวัดเพชรบุรีนะครับท่านภคพัฒน์นะครับผมแล้วก็ท่านนายอำเภอชะอำนะครับนายกองโทสมศักดิ์แย้มพันนุ้ยด้วยนะครับผมที่ ท่านได้ติดตามนะครับเกี่ยวกับ การสร้างสะพานลอยนี้นะครับผมเพราะว่า มันเดือดร้อนนะครับเพราะว่าเส้นทางอันเนี้ยนะครับมันกว้างเกือบประมาณ100 เมตรการจะเดินข้ามแต่ละครั้งเนี่ยมันอันตรายนะครับ ก็ อันนี้ก็ได้รับความสะดวกสบายนักเรียนไปโรงเรียนก็ได้ข้ามนะครับคนเฒ่าคนแก่จะข้ามทางมันก็สะดวกสบายขึ้นนะครับ